ครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมารู้จักกับคริสตจักรทั้งเจ็ดคริสตจักรทั้งเจ็ดนี้เป็นผู้รับดั้งเดิมนะครับของในพระธรรมวิวรณ์เพราะยอห์นผู้เขียนนั้นได้เขียนโดยมีเจตนาที่จะให้คริสตจักรทั้งเจ็ดได้ทราบถึงนิมิตที่ท่านรับมาจากทูตสวรรค์และทูตสวรรค์รับจากองค์พระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์รับมาจากพระเจ้าพระบิดาที่รักครับดังนั้นคริสตจักรทั้งเจ็ด จึงเป็นผู้รับสารโดยตรง คำตำหนิคำชื่นชมล้วนแล้วแต่ พูดถึงพวกเขาโดยตรงนะครับ เอาละครับท่านที่รักครับเราจะเห็นว่าเนื้อหาใจความของ จดหมายที่ไปถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดนั้น เนี่ยเราเห็นเลขเจ็ดอีกแล้วใช่ไหมครับคริสตจักรทั้งเจ็ดทำไมต้องเป็นเจ็ดล่ะครับทั้งๆคริสตจักรที่เอเชียไมเนอร์ก็มีมากมาย เราทราบดีแล้วครับว่า เลขเจ็ดนั้นคือเลขแห่งความสมบูรณ์และในพระธรรมวิวรณ์นั้นก็มีความสุขเจ็ดเรื่องด้วยกันสำหรับผู้ที่อ่านฟังและทำตามพระธรรมวิวรณ์ ท่านที่รักครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันครับวันนี้เราจะไปคริสตจักรแรกครับคริสตจักรเอเฟซัสครับ ลักษณะภูมิศาสตร์ของคริสตจักรเอเฟซัสผมขึ้นแผนที่ให้พี่น้องดูนะครับ เอเฟซัส เริ่มต้นกำเนิดเกิดขึ้นนะครับเอเฟซัสเองนะครับเดิมทีเดียวตกเป็นอาณานิคมของกรีกนะครับในศตวรรษที่สิบเอ็ดนั้นต่อมาครับถูกปกครองด้วยเปอร์เซีย มาซิโดเนียแล้วก็อาณาจักรโรมันในเวลาต่อมาพี่น้องรู้ไหมครับ ที่นี่ มีความมั่งคั่งอย่างมากครับเนื่องจากว่าเป็นเมืองท่าและก็มีถนนหนทางทางบกนั้นค่อนข้างที่จะสะดวกสบายทีเดียวดังนั้น ใครจะค้าขายเดินทางทั้งทางเรือทางบกจะต้องผ่านเอเฟซัสเอเฟซัสจึงเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งมากนั้นในปี สามร้อยห้าสิบหกนะครับ ก่อนคริสตศักราช เมืองนี้นะครับเคยถูกไฟไหม้เสียหายทั้งเมืองเลย แต่มีการสร้างขึ้นมาใหม่ทันทีครับ เพราะอะไรครับเพราะความมั่งคั่งของเมืองนี้ เป็นเมืองที่อยู่เคียงข้างกรุงโรมอยู่เคียงข้างโครินธ์เป็นเมืองสำคัญครับเป็นเมืองที่อยู่เคียงข้างอันทิโอกซีเรียนะครับและก็เป็นเมืองสำคัญของอเล็กซานเดรียด้วยนะครับ พี่น้องถ้าเราสังเกตว่าที่ตั้งของเอเฟซัสนั้นจะอยู่ใกล้ท่าเรือที่เว้าเข้ามาในแผ่นดินใช่ไหมครับมีช่องแคบผ่านแม่น้ำเคสเตอร์ และช่องแคบนี้นะครับเชื่อมเข้ากับทะเลจึงตั้งอยู่บนแผนที่เส้นทางการเดินทางทั้งทางบกและทางน้ำครับทำให้เมืองเอเฟซัสเป็นเมืองเอกเป็นเมืองหลวงของแคว้นเอเชียด้วยนะครับพี่น้องครับที่เมืองเอเฟซัสนี้มีสถานที่สำคัญหลายอย่างมากมายเราเห็นโรงมหรสพครับขนาดใหญ่ นะ อยู่ที่เนินลาดยาวของเขานั้นเขาที่อยู่ตรงตั้งมหรสพนี่เรียกว่าเขาปีออนนะครับ และที่นี่นะครับ เป็นที่ตั้งใหญ่เลยทีเดียวของ เทพีวิหารของเทพีอาร์เทมิสหรือเทพไดอาน่านะครับถือว่าเป็น หนึ่งในเจ็ดสิ่งอัศจรรย์ของโลกนะครับเทพีอาร์เทมิสนะครับปรากฏในวรรณกรรมของกรีกครั้งแรกในฐานะที่เป็นเจ้าแม่เป็นเทพเป็น hunter เป็นเทพแห่งนักล่าเป็นเทพผู้ที่ปกป้องสัตว์ด้วยนะครับ ต่อมาครับได้รับการยกย่องเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์และเป็นเทพแห่งการล่าสัตว์ครับเมื่อลัทธิบูชาเทพอาร์เทมิสมาถึงเอเฟซัสในเอเชียแล้ว ลัทธินี้นะครับถูกนำไปผสมกับลัทธิของเจ้าแม่ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ในเอเชียไมเนอร์เพราะรูปร่างของ เทพีอาร์เทมิสนะครับในเอเฟซัสซึ่งแตกต่างกับ มโนทัศน์ของกรีกอย่างมากทีเดียววิหารอาร์เทมิสนะครับเราเห็นว่าเป็นวิหารที่ใหญ่ไหมครับใหญ่มากเลยนะ ต่อมาครับที่นี่เป็นเมืองสำคัญของคนยิวด้วยมีคนยิวอาศัยอยู่มากดังนั้นเมื่อมีคนยิวอาศัยอยู่มากธรรมศาลายิวจึงเกิดขึ้นทำไมยิวอาศัยอยู่มากครับ ยิวนะครับเป็นคนที่มีหัวการค้าอย่างมากใช่ไหมครับเมืองนี้เป็นเมืองท่าเมืองการค้าแน่นอนครับยิวจึงจำนวนไม่น้อยถูกถูกดึงดูดมาที่นี่ครับ และมียิวจำนวนไม่น้อยที่มีความร้อนรนมีอคติต่อเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่ยิวแท้ และยิวที่เอเฟซัสเนี่ยนะครับทำให้ยิวที่ เยรูซาเล็มนั้นก่อความวุ่นวายขึ้นเพื่อต่อต้านอาจารย์เปาโลครับ พี่น้องครับคริสตจักรเอเฟซัสนี้ถูกตั้งขึ้น ในการเดินทางประกาศครั้งที่สองของอาจารย์เปาโลครับอาจารย์เปาโลประกาศนะครับไม่ว่าเป็นฟิลิปปีเทสะโลนิกาเบโรอาเอเทนโครินธ์จากนั้นนะครับก็จะกลับไปที่อันทิโอกซีเรียและเปาโลก็หยุดที่นี่ครับหยุดที่เอเฟซัสสั้นๆนะแล้วก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่น้องคนยิวในธรรมศาลา นะฮะ เราเห็นว่าเริ่มมีผู้เชื่อใช่ไหมครับแต่ก่อนที่อาจารย์เปาโลจะไป อาจารย์เปาโลก็ละอาควิลาและปริสลาอยู่ที่นี่นะครับ ดังนั้นทั้งสองคนอาจารย์เปาโลก็ช่วยอบรมเขาก่อนที่เขาจะเดินทางไปทำงานต่อที่เมืองโครินธ์ครับ เพราะในการเดินทางครั้งที่สามของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลจะไปกาลาเทียครับไปฟีเจียปรากฏว่าต้องผ่านเอเฟซัสนะพอผ่านเอเฟซัสนี้ก็พบกับบรรดาสาวกสิบสองคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพระวิญญาณเปาโลจึงทำการนะครับ อธิษฐานวางมือนะครับแล้วก็ให้เขาทั้งหลายนั้นกลับใจใหม่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์ครับดังนั้นครับอาจารย์เปาโลก็อยู่ที่นี่เป็นเวลาสามเดือนนะครับจนกระทั่งมีการต่อต้านอย่างชัดเจน อาจารย์เปาโลจึงออกจากธรรมศาลานี้ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับที่ผมเล่าเรื่องราวต่างๆของเอเฟซัสให้พี่น้องฟังเพื่อพี่น้องจะได้ทราบพื้นหลังนะครับจากนั้นมาดูในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ขออภัยวิวรณ์บทที่สองครับ เอาละครับเวลาพี่น้องอ่านในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองบทที่สามพี่น้องจะต้องสังเกตครับอันดับแรกครับพี่น้องจะต้องสังเกตพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ สองพี่น้องจะสังเกตว่าพระองค์ทรงทำอะไรต่อคริสตจักรชื่นชมใช่ไหมครับคำชม นะอันที่สามคือคำตำหนิ อันที่สี่คือ คำตักเตือนและทิศทางการลงโทษ อันที่ห้าพูดถึงรางวัลของผู้ที่ประสบชัยชนะครับ ทนถึงที่สุดนะฮะ เอาละครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองนี้ เริ่มต้น ถ้าเราดูโครงสร้างทั้งห้าอย่างนี้ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองครับ พูดถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสใช่ไหมครับ คริสตจักรเอเฟซัสนั้น ยอห์นบอกว่าจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส พระองค์ผู้ทรงถือดวงดาวทั้งเจ็ด ไว้ในพระหัตถ์ขวา ดวงดาวทั้งเจ็ดคืออะไร ดวงดาวทั้งเจ็ดคือ วิวรณ์ที่บทที่หนึ่งข้อยี่สิบพูดถึงว่า ดวงดาวนั้นคือทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์เป็นใครล่ะครับ ท่านที่รักครับ ทูตสวรรค์นั้นหมายถึงบรรดาผู้ปกครองคริสตจักร บรรดาศิษยาบาลที่ดูแลคริสตจักร นะและเราเห็นพระลักษณะของพระเยซูคริสต์คืออะไรครับ พระองค์ทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคันประทีปทองคำใช่ไหมครับ นี่คือพระลักษณะของพระองค์ พระองค์ทรงอยู่กับบรรดาคริสตจักรของพระองค์นะฮะ ต่อมาครับ เรารู้จากความประพฤติของเจ้า รู้เรื่องการตรากตรำความทรหดองค์ของเจ้า และรู้ว่าเจ้าไม่ทนต่อพวกคนชั่ว เจ้าทดสอบพวกที่อ้างตัวเป็นอัครทูตแต่ไม่ได้เป็น และเจ้าก็พบว่าพวกเขาโกหกนะฮะ นี่คือคำชมใช่ไหมครับ ต่อมาครับ เรารู้ว่าเจ้ามีความทรหดอดทนและยอมทนเพราะนามของเราและไม่อ่อนละอา ข้อสองและข้อสามนี่คือคำชมครับ เรามาดูว่าคำชมที่พระเยซูคริสต์ทรงพูดถึงนี้หมายถึงอะไรครับ คำชื่นชมที่เกิดขึ้นกับพี่น้องที่เอเฟซัส ครับ เราจะเห็นว่าการอดทนของเขาเนี่ยนะครับ มันเป็นความประพฤติใช่ไหมครับ ความประพฤติที่เกิดขึ้นจาก ทฤษฎีจากศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องฮะ เพราะการทรหดอดทนของเขา คือการที่เขาออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เยี่ยมเยียนพี่น้อง ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นะครับ ไม่ยอมท้อแท้ ไม่ยอมสิ้นหวัง ยอมที่จะดูแลฝูงแกะของพระเจ้า เอาละครับ แต่ว่า ด้วยความที่เขา พวกเขาเป็นไงครับ ซื่อสัตย์ ต่อพระวจนะพระเจ้า เข้าใจพระคัมภีร์อย่างถูกต้องทุกประการเนี่ยนะฮะ เวลามีใครมาสอนเท็จ เขาบอกไม่ทนครับ โดยเฉพาะคนที่อ้างตัวเป็นอัครทูต คนที่อ้างตัวเป็นอัครทูตเพราะอะไร เพราะการที่เป็นอัครทูตเขาจะรับการดูแลใช่ไหมครับ จะรับการเอาอกเอาใจได้รับการปฏิบัติอย่างดี ดังนั้นหลายคนอยากจะเป็นอัครทูตนะครับ เขาก็ไหมฮะ เป็นการทดสอบพวกเขาว่า ไม่ได้เป็นอัครทูตจริงๆ ดังนั้นเขามีหลักการฮะ ถ้าเราดูในพระธรรมกิจการบทที่สองใช่ไหมครับ การเลือกอัครทูตขึ้นมาแทนที่ยูดาสอิสคาริโอน คนคนนั้นจะต้องอยู่กับพระเยซูคริสต์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น นะ ตั้งแต่ยอห์นสมาเลยครับ จนถึงพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์และเสด็จกลับสู่สวรรค์นะครับ มีใจกล้าหาญในการเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์ อะไรแบบนี้ คือเขาทดสอบครับ เขารู้ฮะ ว่าคนที่เป็นอัครทูตต้องเป็นยังไง และการทรหดเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์คือ ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในทุกๆทางครับเพื่อพระนามของพระองค์ได้รับพระเกียรติการประกาศข่าวประเสริฐก็ดีการเยี่ยมเยียนก็ดีการหนุนจิตชูใจกันเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ดีครับ ทำแบบไหนฮะทำอย่างทรหดอดทนไม่อ่อนละอาใจนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในเอเฟซัสนี่คือคำชื่นชมครับอันที่สามฮะ เราจะเห็นคำตำหนิใช่ไหมครับ ตำหนิตำหนิว่าอะไรครับ เขารู้มากเกินไป รู้ทฤษฎีมากเกินไปวิชาการมากเกินไป จนเขาลืมความรักดั้งเดิม หลายคนครับเป็นผู้รับใช้พระเจ้าปรารถนาอยากจะเห็นผลงานอยากจะทำให้บรรลุงานแต่กลับลืมว่า คุณกำลังทำงานร่วมกับผู้ลืมเอาใจใส่ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆมุ่งมา่ปรารถนาอยากจะเห็น สิ่งที่ เราวางแผนไว้ในกระดาษใช่ไหมครับ แล้วอยากจะให้ แผนในกระดาษเนี่ยมันประสบความสำเร็จเป็นจริง อยากให้เกิดขึ้นแม้จะทำร้ายจิตใจใครก็ไม่สนใจอยากจะเหยียบย่ำใครก็ไม่สนใจ แบบนี้นะครับ เขาบอกว่า ละทิ้งความรักความรักดั้งเดิม และความรักดั้งเดิมเป็นอย่างไรครับ ความรักดั้งเดิมที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีความรักต่อพวกเขาความรักดั้งเดิมที่พระเจ้าทรงมีต่อบรรดามนุษย์ทั้งหลายครับ ความรักที่ยอมเสียสละทุกอย่าง ความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวใช่ไหมครับที่อดทนนาน ความรักที่พูดถึงนี้เป็นความรักที่มีสัมพันธภาพที่แนบแน่น นะครับความรักที่มีความสัมพันธภาพระหว่างพระเจ้า กับตัวเรา นะครับและตัวเรากับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย นะครับถ้าเรา ขาดจากความรักของพระเจ้าไม่มีความสนิทสนมกับพระเจ้าดังนั้นความรักที่เรามีต่อพี่น้องมันจะเยือกเย็นลง น้องครับ หลายครั้งครับ คน ที่อยู่ในโลกนี้นะฮะ เขาขาดความรักเพราะอะไรฮะตาของเขามุ่งไปที่ไหนฮะ มุ่งไปที่หาทรัพย์สินเงินทอง ผู้รับใช้พระเจ้าเหมือนกัน ขาดความรักเพราะอะไรครับตามุ่งไปที่ ผลความสำเร็จของงานรับใช้ ปรารถนาอยากจะให้งานพันธกิจของตัวเองประสบความสำเร็จ จึงขาดความสัมพันธ์อย่างแนบแน่น ต่อ บรรดาเพื่อนผู้รับใช้หรือสมาชิก นะครับพี่น้องครับ พวกเขาทั้งหลายนั้นที่พี่น้องที่เอเฟซัสบอกว่า เขาตกจากความความรักดั้งเดิม นี่คือสิ่งที่เขาถูกตำหนิครับดังนั้นความรักนี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ของคริสตชนครับถ้าคริสตชนไม่มีความรักคริสตชนเป็นไงครับ ก็ไม่ใช่คริสตชนนะครับไม่ใช่คริสเตียนนะฮะ ดังนั้นเขาจะต้อง ถูก นะครับพระเยซูคริสต์ตำหนิแล้วพระองค์ทรงให้แนวทางครับอันแรกเลยคือต้องกลับใจใหม่ครับ กลับใจใหม่แล้วกลับมาหาพระเยซูคริสต์ใหม่เหมือนเดิมฮะ มารับเอาความรักแบบพระเยซูคริสต์รักแบบไม่ต้องการสิ่งตอบแทนยอมเสียสละทุกสิ่งแม้กระทั่งความสะดวกสบายของตัวเองพระเยซูคริสต์ยอมเสียสละชีวิตเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนบาป ดังนั้นพี่น้องที่เอเฟซัสรวมถึงเราด้วยต้องยอมครับที่จะเสียสละ ความสุขความสบายส่วนตัวทำนะครับ พี่น้องครับหลายคนห่วงแหนชื่อเสียงครับ ไม่ยอมที่จะทำงานปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพราะอะไรฮะ เขาถือคติว่าทำมากก็ผิดมากพอผิดมากก็ถูกตำหนินะครับพอถูกตำหนิมากบอกโอ้เสียชื่อพระเจ้าเสียชื่อตัวเองนะครับก็เลยไม่อยากจะรับใช้ ดังนั้นขอให้เรากลับใจใหม่มาหาพระเยซูคริสต์ครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรง คนมองในทางที่ผิดหลายต่อหลายครั้งครับเข้าใจพระองค์ผิดหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าพระองค์ก็ยังไม่ลดละครับพระองค์ก็ยังทรงสำแดงความรักของพระองค์ประกาศการกลับใจใหม่ประกาศแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าและแน่นอนครับ บทลงโทษ ที่จะเกิดขึ้นกับเอเฟซัสคือเราจะย้ายคันประทีปของเราออกจากที่ของมัน นอกจากว่าเจ้าจะกลับใจใหม่ นี่คือบทลงโทษที่ร้ายแรงมากเราจะเห็นว่าถ้าคริสตจักรไม่มีความรักที่นั่นก็ไม่มีคริสตจักรใช่ไหมครับดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงไม่ต้องการให้คริสตจักรที่ปราศจากความรักเกิดขึ้นที่เอเฟซัสเอเฟซัสเป็นเมืองที่มั่งคั่ง เป็นเมืองที่ร่ำรวยนะครับพี่น้องคริสตชนก็มีความรู้พระคัมภีร์มีศาสนศาสตร์อย่างดี แต่เขาปราศจากความรักครับ ดังนั้น พระเยซูคริสต์จึงบอกให้พวกกลับใจใหม่กลับใจที่นี้คือกลับมา รับความรักของพระองค์และสำแดงความรักของพระองค์อย่างแท้จริงครับ จากนั้นครับ ในข้อที่หกครับบอกว่ายังดีอยู่ที่พวกเจ้านั้นเกลียดความประพฤติของนิโคเรา เราเองก็เกลียดชัง นี่ข้อดีคือเกลียดชังคำสอนที่เป็นลัทธิเทียมเท็จครับ ลัทธินิโคเรานี้นะครับเป็นลัทธิที่พระเยซูคริสต์พระองค์ก็ทรงเกลียดชังและสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดชังเราเกลียดชังก็เป็นสิ่งที่ดีครับลัทธินี้อาจจะเป็นลัทธิที่ทำให้ประชากรพระเจ้านั้นหลงออกจากทางพระองค์กราบไหว้รูปเคารพหรือไม่ทั้งล่วงประเวณีเหมือนบาลาอัมที่ล่อลวงประชากรของพระเจ้าใช่ไหมครับไปกราบไหว้รูปเคารพและล่วงประเวณีกับทาสีในพระวิหารอย่างนี้นะฮะดังนั้นสิ่งนี้พระเยซูคริสต์ชื่นชมครับและไม่เพียงเท่านั้นนะ พระองค์ทรงประทานรางวัลด้วยนะครับสำหรับคนที่กลับใจใหม่และอดทนนะครับยืนหยัดในความเชื่อจนถึงที่สุดผู้ที่ชนะเขาจะได้กินผลจากต้นไม้ที่มีชีวิต มนุษย์ ที่กินผลไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วนะครับ ก็คืออาดัมและเอวาเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้กำเนิดลูกหลาน ที่เป็นเชื้อสายของผู้ที่กินผลไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วครับแต่ผลแห่งชีวิตนี้ยังไม่มีมนุษย์คนใดได้กิน และคนที่มีชัยชนะ คนนี้แหละครับเขาจะได้กินผลไม้แห่งชีวิตผลไม้ที่ให้ชีวิตเขาจะมีชีวิตนิรันดร์และเข้าไปอยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า นี่แหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าพระองค์ทรงมีพระเมตตา ดังนั้นผู้ที่จะมีชัยชนะ แน่นอนครับต้องกลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้องอย่างแน่นแฟ้นและมีความสัมพันธ์กับพี่น้องอย่างถูกต้องอย่าละทิ้งความรักดั้งเดิมที่พระเจ้าทรงประทานให้พี่น้องครับถ้อยคำที่ถึงพี่น้องที่เอเฟซัสในเวลานั้นนะครับทำให้เราต้องตระหนักถึง ในการทุ่มเทปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เราต้องคำนึงถึงความรักนะครับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่น้องต้องเข้าใจความรู้สึก นะครับเราดังนั้นนอกจากความรัก ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเยียวยาและเชื่อมพวกเราได้นะครับพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเราเป็นพระวิญญาณแห่งความรักพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานความรักแก่เราทั้งหลายดังนั้นพี่น้องที่รักครับคริสตจักรจะจำเริญขึ้น ด้วยความรักครับ ไม่ใช่ด้วยพันธกิจแต่ว่าความรักจะทำให้พันธกิจขับเคลื่อนไปครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปพบกับคริสตจักรต่อไปครับ